วันนี้เรามาฉลองอะไรกันดีครับ เอางี้ดีกว่ามาแสดงความยินดีกับ Wet and Wild ดีไหม ก็ขอให้ ขายดีๆนะครับ แล้วก็ เหมาะเหรอ ขอให้ขายดีๆ แล้วก็ขอให้มีของฟรีให้ PFC เยอะๆ ของฟรี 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 นี่ไง เดี๋ยวแจกได้เลยนะครับ อยากจะแจกอะไร หรือว่าใครอยากจะเดินมาหยิบอะไรก็เชิญเลยนะครับ ครับผมพี่ก็อนุญาต อ่ะเดี๋ยวแจกให้ ไม่ใช่ <laughs> อ่ะวันนี้วันเกิดอีกแล้วใช่ไหมครับ ชื่อ Darling เหรอครับ ชื่ออะไรครับ มิ้นท์เหรอครับ ขอให้มิ้นท์มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ คิดสิ่งใดก็สมความ เสียงปกตินะ มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ อยู่คู่กับ PFC ไปนานๆนะครับ มา ร้องเพลงกันหน่อยดีกว่า Oh, oh, oh. Ooh, yeah. Oh, oh. ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้กับคำที่ฉันได้บอก ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้แค่บอกไป คำอะไรที่ดีคำที่มันดีไม่เคยออกไปให้ใคร ให้เธอคนเดียวให้ฟังคนเดียวก็พอแล้วที่ฉันชอบมันพูดบ่อยๆฉันไม่ได้มาพูดหลอกๆจะจริงไม่จริงก็ไม่ต้องสาบานบอกฉันไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแค่ลองทำให้เธอดูแต่ อย่าพูดกันนะ Come on อยากให้พออยากให้ซึ้งให้เธอ ถูกใจ บอกว่ารักก็คือรักก็ฉันแค่มาเองด้วยใจ ฉันดูเธอดี ไม่ได้ละมาแน่นอน ให้ฉันพูดซ้ำๆจะให้เธอพูดซ้ำๆก็ยังเป็นจริงทุกคำฉันก็ไม่ได้เบลอและฉันก็ไม่ได้ฝันที่บอกไป แค่ได้รับได้รู้ให้เธอได้รับได้รู้ว่ามันจะอยู่ข้างใน ถ้าไม่ได้บอกฉันคงยังรักอยู่อย่างนี้ที่ฉันชอบมาพูดบ่อยๆฉันไม่ได้มาพูดหลอกๆจะจริงไม่จริงก็ไม่ต้องสงสัยมามองฉันไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแค่ลองถามว่าใจเธอดูแต่ อย่าเพิ่งกันนะ อยากให้เพราะอยากให้ซึ้งให้เธอได้ถูกใจ บอกว่ารักก็คือรักก็ฉันแค่มาเองในใจ ฉันรู้เธอดีไม่ได้ละมาแน่นอน Come on ที่ฉันชอบ ฉันไม่ได้มาพูดหลอกๆที่ฉันไม่จริงก็ไม่ต้องสงสัยมารอฉันไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแค่ลองถามว่าใจเธอดู แต่อย่าเพิ่งกันนะ บอกว่ารักก็คือรักก็ฉันแค่มันไม่เธออยากให้พออยากให้ซึ้งให้เธอได้ถูกใจ บอกว่ารักก็คือรักก็ฉันแค่มาเองในใจ ฉันรู้เธอดีไม่ได้ละมาแน่นอน บอกว่ารักก็คือรักก็ฉันแค่มันไม่เธออยากให้พออยากให้ซึ้งให้เธอได้ถูกใจ บอกว่ารักก็คือรักก็ฉันแค่มาเองในใจ ฉันรู้เธอดีไม่ได้ละมา No, oh, yeah. ทุกคน ก็เพราะใครเป็นเธอเป็นใจรักใจรักสุดท้ายจริงกันไหมไม่อยากรัก ก็ เลยต้องพักใจเอาไว้ไม่รักใครต่อใครก็ยังซ่อนใจไม่เสร็จและเสร็จที่ไม่รู้เธอจะหาว่าเก่งไหมอยากรู้ไม่รู้เธอเข้าใจฉันบ้างไหม 'Cause I want to know เธอโกรธฉันไหมที่ฉันเป็นแบบนี้อย่างนี้ ชอบเธออยู่เสมอ อยากจะไปหา แต่มันก็ทำไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าที่ฉันเป็นอะไร ก็เริ่มจะชินแล้ว ก็แบบว่าได้อยู่ เมื่อไรจะเริ่มจะหวงความสุขเขาแล้ว ขอเวลาหน่อย วันพรุ่งนี้ ยังไม่สายที่จะรักที่จะรักรักกันมันยังไม่พร้อม ถ้าจะมีใจ รอได้ไหม อีกไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเหมือนเดิมเธอรอฉันได้หรือเปล่า เอาไหมครับ ชอบเธออยู่เสมอ แต่ยังจะไม่หาย แต่มันก็ทำไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าที่ฉันเป็นอะไร เริ่มจะชินนะ ห่วงความสุขเข้าแล้ว มันยังไม่พร้อมที่จะรัก ขอเวลาหน่อย วันพรุ่งนี้ ยังไม่สายที่จะรักที่จะรักรักกันมันยังไม่พร้อม ถ้าจะมีใจ รอได้ไหม อีกไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเหมือนเดิมเธอรอฉันได้หรือเปล่า ไม่ใช่ฉันไม่มีใจใครจะมีใครหัวใจต้องพร้อมไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องกล้วยอยากให้เธอช่วย ใจจริงๆฉันอยากจะรักคงไม่นานเท่าไรหรอกนะ ที่ฉันจะกลับมารักใคร เธอรอได้ไหม มันยังไม่พร้อมที่จะรักที่จะรักมันก็เพราะมันยังไม่พร้อมจะรักใคร ยังไม่ได้เลยวันพรุ่งนี้ ยังไม่สายที่จะรักที่จะรักรักกันมันยังไม่พร้อมที่จะขอที่จะขอ ในวันนั้น จะขอใคร ถ้าเธอมีใจเราได้ไหม อีกไม่นานจะเปิดใจในความรักเหมือนเดิมเธอรักฉันได้หรือเปล่า Whoa, yeah. ได้ไหม มีคนจะเป็นลมเหรอ มีคนจะเป็นลมเหรอ โอ้โห พัดพัดพัดเอาก็ใส่คอเต่ามา เหมือนกันเลยเนี่ยแต่งตัวเหมือนอยู่ธงแดมุน <laughs> โอ้ วันนี้มากันสะดวกใช่ไหมครับเพราะเราก็อยู่กัน ฮะ โอ้ แกะออก วันนี้ก็มีคนมีแฟนๆทำเค้กมาเผื่อพวกเราทุกคนนะครับ ต้องขอบคุณด้วยนะครับน่ารักมากจริงๆเลยแบ่งกันทานได้ไหมครับ อ่ะช่วยเอาไปแบ่งกันทานหน่อยนะครับ ได้เดี๋ยวเนี่ยแบ่งกันให้หมดเลย ส่วนนี้ก็คือเสื้อนะครับ อันนี้จิงโจ้ ของผมเองไม่ใช่หมา อันนี้ เสื้อจิงโจ้ ตรงไหนดี เมื่อกี้ตรงไหนได้บ้างยังไม่ได้บ้าง ข้างหลังนะครับขอโทษนะ ไม่แม่นเลย อ้าว พลาดทุก พลาดหมด อันนี้ของใครครับ แจก อันสุดท้าย ฝั่งไหนกรี๊ดเสียงดังให้เลย ให้เหรอครับ เราได้ยินเสียงคำว่าให้ แบ่งปันกันนะเนาะครับ วันนี้มีไม่ทราบว่าจะมีอะไรพอที่จะให้แฟนคลับได้บ้างไหมครับ มีไหม แต่ยังไม่ใช่บนนั้นนะ สัก5 รางวัลดีไหมครับ อะไรนะ จัดไว้ กี่รางวัลครับ5อ่ะใครเอากระจก ใครเอาไป สีมัน สีอะไรครับ เฮ้ เฮ้ ฮะ ขอบคุณมากครับ อันไหนอ่ะ ซองทิชชู่ อ๋อ เหลืออีก3นะครับ นี่มันปล้นกันนี่นา อายเนาะ เอาอันไหน เอาสีชมพูดีกว่า พอแล้วล่ะอันนี้สุดท้ายนะครับเกรงใจพี่เขา ขอบคุณครับ เขินเลย มาขโมยของเขานะครับ มา เรามา อะไรนะครับ มันแตกทำไมอ่ะ ยังมีการมาเคลมอีกเหรอ ฮะ เอาไปใส่ ผอบอันอื่น เนาะ เราว่า ผอบ มา เดี๋ยวเรามา โบราณมากใช่ไหมครับ ผอบ อะไรนะครับ อ่ะ inbox มา <laughs> โอ้ขอบคุณนะครับทุกคนที่มากันในวันนี้ ชั้นสองเมื่อยไหม แต่เฮียเมื่อย หมายถึงว่าเมื่อยเงี้ย นะครับ วันหลังลงมากระจุกกันอยู่ด้วยกันดีกว่า โอเค